สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์นะ 15 ตุลานะครับ 4:41 หลังตลาดปิดแป๊บหนึ่งตอนนี้จะดูหุ้น volume เข้านะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจผมก็อัปเดต volume เข้า เวลาเราหาหุ้นเล่นน่ะเราก็จะมาหาในนี้แหละ อย่างเงี้ยชอทวี 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น 11 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือ20 เท่า ขึ้น 11% นะอย่าง MORE เนี่ยดูนะครับ 1,000% ไม่ขึ้นนะอย่างเงี้ยน่าสนใจนะคือไอ้พวกนี้เล่นได้หมดนะครับอย่าง 11% เนี่ยถ้ากราฟมันดีก็เล่นได้นะ แต่ถ้าแบบ ceiling มันก็ต้องรอเป็นย่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูเป็นรายตัว 7UP อย่างเงี้ยโอ้ขึ้นมา606เท่า แต่ขึ้นแค่ 2% AF อย่างเงี้ยเล่นได้หมดเลยนะเอาแค่6อันดับก็พอนะครับ ADB อย่างเงี้ยมีหลายตัวนะอย่าลองดูครับว่าเรา ตัวไหนที่จะเข้าได้ มาไล่ดูอันนี้ก็ได้ OTTA เนี่ยผมว่าแปลกนะที่ผมบอกตั้งนานแล้วเนี่ยว่า ระวังเรือมันทำ all time high นี่มันก็ ไม่ได้ไปไหนเลยนะสารวันเตี้ยลงนะเจ้ามือคงอิ่มแล้วมั้ง พอกันทีอะไรอย่างเงี้ย PSL ก็น่าจะมาจาก26ใช่ไหม โอ้โหไม่นานนี่เองนะแต่ TTA ผมจำไม่ได้นะ สูงสุดผมเล่นแต่ TTA แต่นานแล้วไม่ได้เล่น เนี่ยตอน ITD เนี่ยมันก็สวยนะที่ตอนนั้นบอกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ นี่ขึ้นมา 8% จริงๆอ่ะ OSP เนี่ยครับ ผมเคยจะแนะนำไปทีนึงแล้วนะอันนี้ volume มานะแต่เดี๋ยวลองวันหลังเข้ามาคุยกันแล้วกัน มีตัวไหน UV ครับ ก็แปลกดีนะ PE ตั้ง1,000 เท่าใช่ป่ะมีคนถามผมว่าเล่นไปได้ไง หุ้น PE 1,000 เท่าผมบอกเอาเหรอผมไม่รู้นะเนี่ย ว่ามัน1,000 เท่า ไอ้100 เท่าหรือ1,000 เท่าผมจำไม่ได้คือเป็นหุ้นที่ PE สูงที่สุดในเซ็ต100เซ็ตอะไรอย่างเงี้ยลองไปเช็คดูมีคนถามผมว่าผมไม่ได้สนใจ PE ไง อันนี้ไม่ได้ดูแล้วกันมาดูชอทวีใช่ไหม เนี่ยครับชอทวีนะ ดูรายสัปดาห์นะครับ ก็พักฐานเนี่ยมันก็ confirm มาแล้วนะน่าจะพักฐานจบ เพียงแต่ว่า ดูจุดของ cut loss มันไกลนะจริงๆตรงนี้ก็ได้พอนะก็12เนี่ยนั่นแหละนะ volume มาอย่างเงี้ย2 20 เท่าอย่างเงี้ย จริงๆมันโชว์ใน120นาทีเนี่ยมาแล้วแต่มัน พูดยากนะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาแต่เราต้องดู volume นะครับ Volume บางคนก็บอกว่า volume is the king นะครับเนี่ยสังเกตไหมแท่งเนี่ยที่มันโผล่ขึ้นมา จริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานเราผมไม่ได้ พูดถึงชอทวีป่ะแต่ผมไม่ได้เปิด120 นาทีนะ เนี่ยจริงๆ volume มันมา peak ตอนเปิดเนี่ยเห็นไหมมันมาแล้วเนี่ย แล้วมาแท่งนี้ก็ยาวเข้ามาใหญ่แต่คราวนี้ชอทวีเนี่ยมันก็เหมือนกับทุกตัว หุ้นปั่น ขึ้นไปบาท5ตังค์ก็ลงมาปิดที่บาทหนึ่งก็หายไป 5% แล้วก็ระวังนะครับผมว่า ถ้าดูอย่างเงี้ยนะ120 นาทีนะครับเริ่ม overbought ละ แล้วก็รอนานหลายชั่วโมงยังมี room ให้เล่นนะตามหลักจะต้องย่อลงมาหน่อย เหมือนกับยูเมื่อวานนะที่ผมบอกว่า ใช่ป่ะ มันเริ่มตันแล้วมัน120มันคือรูปร่างอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะไม่ใช่ยูดิยูอ่ะมัน อย่าค่อยพูดถึงยูแล้วกัน มัน RSI มันสูง แต่ยูมันไม่เหมือนตัวนี้นะ มันชันกว่านึกออกไหม เนี่ยค่า50วันน่ะมันชันไม่เหมือนเวฟไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะ คือมันไม่ค่อยชันมันราบเรียบอย่างเงี้ยพวกเนี้ย เวลาขึ้นจะขึ้นไม่ได้เยอะนึกออกไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูทีหลังแล้วกันอันนี้ ผมว่า ถ้าวันจันทร์ขึ้นไปนะคุณขายไปก่อนแล้วคุณมารอรับต่ำๆตรงเนี้ยประมาณเนี่ย98 97ตังค์อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะได้นะถ้ามันเปิดกระโดดเราไม่เล่นเราไม่ตามนะถึงแม้ว่าในรายวัน อาจจะมีช่องว่างให้เล่นแต่ที่อย่างที่บอกมันไม่ได้ชันนะครับคือคุณดูไหมตรงเนี้ย ถ้ามันขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยเส้นนี้มันจะต้องหกขึ้นมา อันนี้จะเล่นได้แต่ไม่ใช่คราวนี้นะ ต้องเป็นอีกสักระยะหนึ่ง คือถ้าเขาจะปล่อยเขาจะกระโดดปล่อยผมว่าปล่อยไปเถอะเราก็มีหลักของเราเราก็ไม่เอา นึกออกไหมครับ รอมันย่อก่อนก็ได้นะฮะถึงแม้วอลุ่มมันจะมหาศาล มาดูมอเนี่ยโอ้โหตาย อย่างนี้เมื่อกี้ที่บอก คงไม่ได้แล้วนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ผมมอที่บอก พัน10เท่าแต่ราคาไม่ไปไม่ใช่ไม่ไปนะมันไปแล้วนะมันลงมา อย่างเงี้ยครับแท่งเนี่ยวันนี้ปิดที่ไหร่ โอ้ปิดไปกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้โหงี้เสียหายนะ เล่นกัน จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีสัญญาณบอกเหตุเลยนะ <laughs> ว่า มันจะลงอ่ะมันมาขนาดนี้แล้วนะ มาถึงตอน กี่โมงอ่ะ เนี่ย ตอนเปิดบ่ายสองอ่ะมันก็2 ชั่วโมงจะมาถึงบ่ายสามกว่าบ่ายสี่ มันก็เล่นได้ดีอยู่นะ แต่ทำไมมัน โอ้เจ้าเขาโหดเกินไปอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เราก็ไม่เอานะครับถ้าใช่อย่างเงี้ยดูนะครับจริงๆก็ตามหลักแล้วมันควรจะต้องไปต่อนะ volume มาขนาดนี้แล้วคุณเล่นทุบซะกลับมาที่เดิมแถมแท่งแดงต่างหากแล้วเปิดสูงปิดต่ำอย่างนี้ รอดูจันหน้านะจันหน้าเปิดปิดแดงทีหนึ่งเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับมันพูดอย่างนี้นะครับ คือเจ้าเขา ไม่เหมือนกับไม่อยากให้เราเล่นน่ะเล่นวันเดียวจบเงี้ย มาดู CI อ๋อชาอิสระเหรอ CI เนี่ย CI โอ้โหวีคนี้มา3แท่งเลยนะเนี่ย อัศวินม้าขาวมา3ตัวนะครับวันนี้ที่วีคนี้ อาทิตย์ที่ผ่านมา ทำไฮ เนี่ย CI ก็เหมือนกันนะดูรายสัปดาห์รายสัปดาห์สวยนะครับ มัน break high ไปตรงนี้ไปแล้วเนี่ย116โอ้แล้วมันเบรกมันทำดีนะมันขึ้นไปถึง146แล้วลงมา132ก็ไม่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอาก็เยอะเหมือนกันนะ ผมว่า overbought แล้วนะครับแต่ สังเกตไหม เส้น50วันมันค่อนข้างจะชันนิดนึงอาจจะ25-30 องศาอย่างเงี้ยมันยังพอได้แต่รายวันเนี่ยมันเพิ่งมางกนึกออกไหมครับ120นาทีเนี่ย ใช้ได้นะ ถ้าลงมาผมว่าลงมารับตรงเนี้ย เป็นแนว115เนี่ย ผมว่าสวยนะ แต่เขาจะทำตัวเหมือนตัวอื่นอีกเปล่านะ ไปดูนะครับเวฟเจลอะไรอย่างเงี้ย B อย่างเงี้ยพอทำ high ได้เมื่อไหร่แท่งถัดไปเรียบร้อยแดงเลยนะครับ ปกติเนี่ย ต่อนะครับมัน ถ้าเป็นหุ้นปั่นอย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวไม่ถึงบาทเนี่ย ขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็พอทำมันจริงๆนะแท่งนี้เนี่ยจะ high ตรงนี้นะครับ104เนี่ยเขาก็จะ ทำเหมือน hanging man ทำ doji นะก็จะลงมาแล้วก็พักฐานแล้วก็ไปใหม่คือเขาจะไม่เล่นลากทีเดียวจบนะ อันนี้เราไม่รู้นะครับว่ามันจะ แต่ดูจากกราฟแล้วถ้าจะขึ้นมันก็โอยากแล้วแหละมันก็ overbought เต็มที่แล้วนะ ต้องลงมาเนี่ยผมว่า115เนี่ย ถ้ารับได้มันมาถึงก็ค่อยเล่นนะครับ ถึงแม้ volume มันจะมา มาดูตัวหนึ่งครับ 7UP ตี trend line นี่ตีลำบากนะ ต้องชันอย่างนี้นะครับ120นาทีก็ได้ 7UP เนี่ยมาทันทีนะครับ ดูนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะรายสัปดาห์มันโอเควันนี้ 7UP ก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นไปถึง165เนี่ยแล้วปิดที่157โอ้ก็ ไม่ค่อยดีเลย ถ้ารายสัปดาห์เนี่ย ถามว่าดีไหมผมว่ารายสัปดาห์ยังโอเคนะใช้ได้แต่รายวันเนี่ยต้องรอสักนิดนึงแต่มันมาแล้วนะมันเตือนแล้วนะครับว่า โอเคฉันจะ อาจจะมีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย volume มันมาเตือนแล้วตอนนี้ มันก็อาจจะเป็นโอกาสดีนะครับว่า ราคามันขึ้นไปนิดเดียวเอง 2% กว่า 3% แต่ทั้งที่ว่า เนี่ยนะดูในรายวันเนี่ย ไม่สวยเลยนะครับเฉยๆมากเพียงติดตรง volume เท่านั้นเองที่มา แต่ราย120นาทีใช้ได้นะเห็นไหมเส้น50ชันเนี่ย ลงมาพักตรงเนี้ยเส้น50เนี่ย153 155เนี่ยผมว่า ถ้าคุณคิดจะเข้านะก็อาจจะเสี่ยงได้นะครับอย่างที่บอกนะครับ ทะลุ180เนี่ย จะวิ่งกระจายเลยนะครับอย่าให้ทะลุนะทะลุเงี้ยคุณต้องใส่ไม้เลยนะครับ คุณตี trend line อย่างนี้ก็ได้ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับไม่หลุดคุณก็ไม่ต้องขายแล้วถ้าคุณจะเล่นนะหรือคุณมารับที่แนว trend line ก็ได้นะครับหรือจะรับ low เก่า เวลาหาแนวรับแนวต้านมันก็มีไม่กี่วิธีหรอก Fibo อีกตัวหนึ่งนะครับ หรือจะดูจุด high เดิมจุด low เดิมอะไรเงี้ย อันนี้ก็ระวังอันนี้ก็ระวังไหมมันก็ยังไม่ต้องระวังเพราะว่าแต่จุด cut loss ก็อยู่ตรงนี้นะ140นะครับ มาดูไอล่า โอ้โหอะไรเนี่ย ตัวทุนตัวนี้ไม่เคยเล่นเลยนะไม่เคย ไอล่าใช่นั่นเหรอ ไอล่า อะไรนะ ไอทำ security อ่ะ ใช่ป่ะ เกี่ยวกับหลักทรัพย์เหรอ Factory ไม่รู้เลยมันชื่อเดียวกันหรือเปล่า โอ้ยมาจากเท่าไหร่เนี่ย60 ตังค์ก็ไม่ได้เยอะเลยนะ รายสัปดาห์เนี่ยถือว่าโอ้แต่ข้อเสียคือ volume มีกองข้างบนเยอะเหลือเกินนะ ผมก็ดูมันเลยครับ อะไรเนี่ย มาจาก20 ตังค์406แล้วมันหายมามีแก๊ปมีอะไรอย่างแสดงมันโดน ห้ามซื้อขายอันเนี้ย มันน่านั่นจัง โอ้รายเดือนอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่านะครับ ปล่อยไปเถอะถ้ามันจะไป2 บาทก็ช่างมันรายเดือนอย่างเงี้ยมันจะมีก็มันก็สวยแหละแต่เพียงแต่ว่ามันห่างเส้น50 วันเยอะไปหน่อย เนี่ยผมว่ารับนะน้ำบาทหนึ่งเนี่ยแนวไฮเดิมเนี่ยอย่างนี้ไม่เอานะครับ คือเสี่ยงเหลือเกินนะ เนี่ยรายสัปดาห์ก็เสี่ยงนะครับโอ้บอสสุดๆเพียงแต่ว่าอันนี้เพิ่งหัวแต่เราก็ยังผมว่า ถ้ารายสัปดาห์เนี่ยบาท3 ตังอะไรเงี้ยลงมาตรงเนี้ยผมว่าถ้ารับอยู่ก็ค่อยเล่นนะถ้าใครจะเล่น หรือคนจริงๆนะผมว่าควรขายไปเถอะ จะปิดแก๊ปไหมปิดแก๊ปที่101นะ อันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้ อันนี้ผ่านไปแล้วกันอันนี้ไม่ มันก็ดีอะแต่มันก็ ADB รายสัปดาห์ขึ้นไปเหมือนโอ้ขึ้นมาตั้งแต่60 6 4 24 4เท่า ลงมาพักฐานเสร็จไหม ไอ้ยา เนี่ยเป็น เห็นไหม volume profile ตรงนี้ครับจะเป็นแนวรับธรรมชาติของมันก็พอดีเลยนะ low ติ่งพอดีเลยเป๊ะก็ใกล้ๆเคียงนะตรงเนี้ยที่บาท92เนี่ย ผมว่าถ้าอย่างนี้นะ คุณดูนะครับถ้ามันพงหกหัวเมื่อไหร่เนี่ยแล้ว volume มันเริ่มมานะครับอย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญญาณว่ามันพักฐานเสร็จแล้วนะในรายสัปดาห์นะครับ แต่เวลารายสัปดาห์พักฐานนะเรามาดูรายวันมันก็จะโชว์มาก่อนแล้ว volume รายวันมันจะมาแล้วแหละอันนี้เห็นมาแล้วมาแท่งหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ชัวร์นะอันนี้ วันนี้ก็เปิดไป2.20 บาทเอาเข้าไปแต่ละตัวเปิดสูงปิด ขึ้นไปหายแล้วโดนทุบลงมางั้นเลยนะ ถ้าดูอย่างเงี้ย120นาทีกับรายวันผมว่าไม่สวยนะ คือว่ารายวันนะเหมือนก็จะเริ่มจะขึ้นเหนือน้ำแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่รายสัปดาห์ผมว่าเป็นการพักฐาน มนุษย์ DOD นะครับ DOD โอ้โหมาจาก3บาท4เท่า ไอ ไม่ได้เกิด divergence นะเกิด1ครั้งนะครับ อันนี้ไม่เกิดนะอันนี้เกิด1ครั้ง แนวรับอยู่ที่10.50 บาท นะครับ รายสัปดาห์ จริงๆผมก็กล้ามันใช้ได้นะ เนี่ยมัน break high ไปแล้วนะครับ high รอบที่ผ่านมาเนี่ย เนี่ยดูนะครับเบรกไปแล้วแล้ววันนี้ก็ปิดเข้าไป high 13.10 แล้วลงมาปิดที่ 12.70 มันไม่ได้แย่นะ ผมว่าอย่างเงี้ยแต่มัน ยังเพิ่งเป็นขาขึ้น ครั้งแรกเป็น wave แรกของมันขาขึ้นมันต้อง พวกนี้จะไปได้ไม่ไกลนะจะต้องย่อลงมาแล้วก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะวิ่งได้แรงอันนี้รอดีกว่านะ ถึงแม้ volume มันจะเยอะก็เถอะ ถ้าคุณจะเล่นสั้นๆผมว่าก็พอเล่นได้นะถามว่าเป็น มีอยู่แล้วปล่อยตรงไหนผมว่าตรงเนี้ย 13.60 เนี่ย ปล่อยไปก่อนนะยังไงก็ต้องย่อนะครับยังไงต้องลงนะไม่มีทางครับอย่างนี้ นอกจาก มีข่าวอะไรพวกนี้นะดูคุณสังเกตนะอันนี้ลงมาชัดเจนนะเลี่ยงลงอยู่เลยนะครับแล้วเพิ่งมงหกหัวได้ไม่กี่วันหนึ่งแล้วจะขึ้นเลยมันยังไม่ใช่มันต้องพักฐานก่อนนะ อันนี้ก็เป็นหุ้น volume เข้านะครับคุณก็ลองไปดูหาดูตรงนี้เล่นได้นะผมว่า 7UP รอนะครับ อย่างมอนี่เราก็ไม่เอานะครับตอนแรกเขียนดูเงี้ยมันไม่ขึ้นเลยแต่มันขึ้นไปแล้วมันลงมาแล้ว เนี่ยก็ดูนะครับ ว่าตัวไหนน่าสนใจไหมอย่าง SVI คุณลองไปดูแล้วกัน4เท่า SMT พวกนี้เป็นหุ้นพื้นฐานหมดเลยนะ TTCL นี่ ใช่ รับเหมาหรือเปล่าแต่ก่อนมันไม่ใช่ราคานี้ดิ โอ้รับเหมามาเยอะนะ นวรัตน์วินนี่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ITD แปลกนะรับเหมามา โอเคครับวันนี้ก็โชคดีในการลงทุนนะวันนี้ ขอบคุณครับ